เรียกว่าเอามาเชิญชวนแล้วกันนะครับ
อ่ะ
นี่ไม่ได้รับโฆษณาใดทั้งสิ้นจากฟีนิกซ์หรืออะไรทั้งนั้น
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้นะฮะสวนสวรรค์ไดโนเสาร์เป็นมังงะที่มีลิขสิทธิ์ในไทยแล้วของทางฟีนิกซ์นะครับ แต่ว่าเป็นมังงะที่มังงะญี่ปุ่นนะ Dinosaur Sanctuary หรือดิโนซังนะครับดิโนซังเนี่ยเป็นแบบ
อืม
จินตนาการว่า ถ้าเกิดแบบโลกของเรายังมีไดโนเสาร์ที่มีชีวิตอยู่ถึงปัจจุบัน แล้วมีสวนสัตว์ไดโนเสาร์เกิดขึ้นจริงนะแล้วก็มีแบบตัวละครที่แบบพยายามฟื้นฟูให้สวนสัตว์ไดโนเสาร์ได้รับความนิยมได้มีความปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็นำเสนอการทำงาน แล้วก็นำเสนอความรักที่มีต่อไดโนเสาร์ของผู้วาดนะของอาจารย์เนี่ย คิโนชิตะอิตารุเนี่ยเขาก็ นำเสนอความรักในส่วนนี้ได้ดี แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำมังงะเรื่องนี้ครับ คืองี้
Why?
เดือนมีนาคมนี้นะครับผมในญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีงานอนิเมะสาย Official
อนิเมะเจแปน
ที่ใช้
รู้สึกเราก็พูดถึงบ้านป่ะ นานๆที
ชื่อ งานอนิเมะเจแปนแล้วก็ในงานอนิเมะเจแปนเนี่ยผมไม่ได้ไปหรอกเพราะมันจัดที่โตเกียวนะแต่ว่าทุกๆทุกๆปีครับอนิเมะเจแปนจะมีการโหวต
อืม
ว่ามังงะเรื่องไหนที่ คุณอยากให้เป็นอนิเมะนะ
อ่า อันนี้เป็นข่าวบ่อยๆเออ
ซึ่งมันก็มีการคัดเลือกเข้ามาแบบผู้เข้าชิงแบบ40-50 เรื่องประมาณนั้นนะ
อืม
ทีนี้เว้ย เรื่องนี้นะดิโนซังหรือ Dino Sanctuary เนี่ย ก็ได้เป็นหนึ่งในเรื่องที่ถูกคัดเลือกให้โหวตด้วย
หนึ่งใน 48เรื่องอืม
นะแต่ว่าอยู่ๆผมมาพูดถึงตรงนี้ทำไมคือไม่เว้ยคือผมไม่ใช่ว่าแบบมีใจเอ็นเองผมอยากจะมาเป็นหัวคะแนนดื้อๆนะ
อืม
ผมแค่รู้สึกว่าผมเห็น move ของผู้เขียน เรื่องนี้แล้วผมเอ็นดูเขาว่ะผมรู้สึกอยากเอาใจช่วยเว้ย
อ่า ไหนดูดิเออไม่รู้เพราะเรื่องนี้ผมก็รู้จักกับมาจริงจังเนี่ยแหละอ่าฮะ
เพราะว่า คนเขียนเรื่องนี้ฮะ เขา โพสต์ Twitter เป็นภาษาอังกฤษ
โอ้ อ๋อเหรอเพราะว่าโหวตมันโหวตได้ทั่วโลกเลยเหรอใช่ไหม
มันโหวตได้ทั่วโลกครับ
ใครจะโหวตก็ได้โอ้
แล้วเขาตั้งใจเขียนโพสต์ Twitter เป็นภาษาอังกฤษชวนให้คนไปโหวตกัน
ว้าว
เนี่ยตามที่ภาพที่ผมลงไว้เนี่ยคือเขาตั้งใจมากนะครับคือจริงๆสักระยะแล้วล่ะเขา account เนี่ยเขา พยายามโพสต์เป็นภาษาอังกฤษบ่อยมาก คือเป็น account นักเขียน
อืม
มังงะญี่ปุ่นไม่กี่คนที่แบบว่าพยายามมีความเคลื่อนไหว
เออถ้าเกิดรู้เรื่องไดโนเสาร์เยอะๆก็คงอ่านภาษาน่าจะรู้ภาษาอังกฤษระดับหนึ่งละมั้งอ่าน
ในโซเชียลเป็นภาษาอังกฤษ ก็น่าจะนะครับ
เขียนไม่น่ามีปัญหาอืม
แล้วคือแบบเอางี้ละกันเนี่ยเราดูคอนเทนต์ใน Twitter ของเขาอ่ะก็รู้สึกว่ามีความเป็นแบบยังไงนะ เป็นคนที่อินเตอร์ระดับนึงอ่ะ นะเดี๋ยวผมให้แชร์ให้ดูเลย
อืม
Twitter แป๊บนึงนะผมย่อ หน้าจอหน่อย
สวนสวรรค์ไดโนเสาร์ของฟีนิกซ์
ใช่ครับฟินิกซ์ครับเรื่องนี้น่าจะรู้จักกันอยู่สักระยะแล้วนะเพราะมันเป็นประกาศลิขสิทธิ์แล้วก็ออกเล่มแรก หรือถึงตอนนี้ถึงเล่มไหนแล้วไม่แน่ใจนะอันเนี้ย
ของฝรั่งน่าจะชื่อไดโนเสาร์แซงชูรี่เปล่า
Dinosaur Sanctuary ครับใช่ครับเนี่ย
เออ
คือในaccount Twitter ของเขาเนี่ยเขาลงทั้งภาษาญี่ปุ่นเนี่ยไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยอยู่บ้างแต่ว่าหลักๆหลายครั้งเนี่ยเขาจะลงเป็นภาษาอังกฤษบ้างภาษาอื่นๆบ้างนะซึ่งเขามีความเป็นพยายาม
อืม
go inter เยอะมากโฆษณาเยอะมากเลยที่อะไรเนี่ยนะ
อืมแต่ก็ดีแล้วก็นั่นเพราะว่าเขาก็มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยให้แฟนๆฝรั่งเข้าไปดูก็ดี
ใช่แล้วเขาก็จะมีลง illust อื่นๆของเขาที่แบบเขาชอบวาดก็คือจะเห็นว่าเขาเป็นคนชอบวาด monster ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ติดตามมาสักระยะแล้วนะแต่
อืม
ที่จะเอามาเล่าเนี่ยก็เพราะว่า เขาลงโพสต์เชิญชวนเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
เนี่ยอันนี้คือโพสต์ที่ผมแชร์รูปเมื่อครู่นี้นะครับ ซึ่ง พอเราเข้าไปดูในการโหวตเนี่ย หน้าโหวตมันเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนเว้ย
อ่า
ซึ่งแน่นอนว่าชวนคนโหวตเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยแต่ถ้ากดเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยเจอภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคนก็จะแบบไม่ใช่ต้องกดอะไรยังไง
อืม
เขาก็อุตส่าห์
อืม
ทำไกด์แนะนำวิธีโหวตเป็นภาษาอังกฤษด้วย
อืม
คนเขียนน่ะเขาก็อุตส่าห์ทำโพสต์เนี่ยไกด์ การโหวตเป็นภาษาอังกฤษออกมาให้คนอ้างอิงด้วยว่าอ๋อต้องโหวตยังไงบ้างนะครับอะไรเงี้ย
เออไหวจริงด้วย
มันน่ารักดีผมรู้สึกแบบเฮ้ยเชื่อแบบเฮ้ยเราเห็นความพยายามของเขาแล้วเราเอ็นดูอ่ะเรารู้สึกว่าแบบน่าเอาใจช่วยดีนะ
อืม
ฉะนั้น
เรื่องอื่นจะได้นั่นเรื่องอื่นได้ประโยชน์ด้วยเคยอยากโหวตเรื่องอื่นถึงนั่น <chuckles> ไม่ดีก็เหอะแต่ว่าในแบบผมว่าหลายคนอยากโหวตอะเพราะว่าผมดูรายชื่อ48เล่มแล้วมันก็มีเรื่องที่นะเป็น
ใช่ใช่
มังงะที่คนอ่านนอก ญี่ปุ่นรู้จักเยอะ
อืม นะ
เออหลายเรื่องอยู่
คือที่ผมเอามาเล่าเนี่ยเพราะว่า
ไทยก็รู้จักเยอะ อืม
เรามักจะเห็นว่าแบบเอ้ยเนี่ยญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะแบบอะไรนะเอ้ยญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นขายแต่ในประเทศตัวเองคนญี่ปุ่นไม่ค่อยเข้าหาต่างชาติหรอกอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราเห็นนักเขียนอีกคนหนึ่งที่เขาพยายามเข้าหาต่างชาติแล้วเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยน่าเอาใจช่วยเขาดีนะครับก็ใครที่ชอบเรื่องนี้นะก็ไปโหวตกันได้เขาอุตส่าห์พูดไว้เหมือนกันนะว่าแบบ
อ่า อืม อืม
อันนี้อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะที่เรื่องนี้จะได้เป็นอนิเมะ
โอ้โหโอ้สุดๆ <chuckles>
มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผลโหวตของเขามันจะช่วยให้ได้มีโอกาสหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็รอดูกันไปนะครับ
อืม อืมแต่มันโหวตเพื่ออะไรมาจริงจังเพราะว่าจริงๆ ผมอะดูเห็นบ่อยๆนะแต่บางทีไอ้นะเรื่องที่โหวตได้ที่หนึ่งบางทียังไม่เป็นอนิเมะแล้วแม่งเอาเรื่องอันดับล่างๆขึ้นมาเป็นได้เป็นอนิเมะตั้งงั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ย
คือมันก็เท่าที่ผมไปดูปีก่อนๆเนี่ยมัน เรื่องที่ได้ชนะเลิศหรือยอดโหวตเยอะๆในปีก่อนๆเนี่ยมันก็จะเห็นว่าบางเรื่องมันก็ยังไม่ได้เป็นอนิเมะในตอนนี้นะแต่บางเรื่องมันก็ได้เป็นแล้วมันก็ได้เป็นหรือเพิ่งมีประกาศโปรเจกต์มาเหมือนกันนะอะไรเงี้ยดังนั้นก็คือ
อืม ใช่ อืม อืม
บางเรื่องอาจจะอยู่ในแผนบางเรื่องอาจจะต้องแบบว่ารออีกสักระยะไหมอะไรเงี้ยอ่ะดูอย่างอันนี้หน้าเว็บที่ผมเปิดอยู่นะครับผมคือผลโหวต
อ่า
ของปีที่แล้วนะปีที่แล้วอันดับหนึ่งเนี่ยคือเรื่องนี้
อืม
ซึ่งเรื่องนี้เคยได้เป็นเมปะ อะไรนะ
เรื่องอะไร
ซูรุโนะ องเมียวเอ๊ะ
จำด้วย
องเมียวจินูเอะนูเอะซูรุอะไรล่ะนูเอะโนะองเมียวจิ
อ๋อนูเอะเป็นนูเอะอ๋อเออ
นูเอะโนะองเมียวจิได้อันดับหนึ่งในการโหวต ปีที่แล้วนะครับ
อืม ใช่ เป็นนั่นนั่นนี่เป็น Hall of Fame แล้วนี่
ก็ Hall of Fame แต่ว่าจะได้เป็นอนิเมะไหมอ่ะก็ต้องรอดูนะครับ
รอดูเออ
อุซุซึกิโกคุโอคุงอันดับ2นะ
อืม
โฮตารุโนะ อะไรนะ โยเมะป่ะ
อืม
น่าจะโยเมะมั้งโยเมะอิริอ่ะ
ยังไม่ประกาศนูเอะเอ็กโซซิสยังไม่ประกาศอนิเมะเลย
แฟนทอมบัสเตอร์ส
อืม
ไอ อะไรนะไอเด็กเด็กอนุบาลวอลเนี่ย
อ๋ออ๋อ Kindergarten War
นั่นนะอันนี้ก็อันดับ5นะ
เอ๊ะที่ประกาศแล้วมั้ง Kindergarten War คุ้นๆอยู่
ไม่แน่ใจแต่ว่าเนี่ย
อืม
เรานี้ครับนี่คือเรื่องที่ top 10
อืม
ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เนี่ย
นี่เริ่มอันเล
Love Bullet คุ้นๆนะ
อืมอันนี้ไม่เคยอ่านคาโดคาว่าไม่ค่อยได้อ่านคอมิคปัปเปอร์ไม่ค่อยได้อ่าน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็2024เนี่ยอย่าง2024นี่ก็นี่ไม่คุ้นเลยหลายเรื่องผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าใน2024เนี่ยเท่าที่ผมไถๆดู มันจะมีไอ้นี่มันอันนี้ไอ้นี่ไม่
อันดับสามมีให้โหวตปีนี้
ไอ้นี่มันอันดับ4นี่มันการ์ตูน femboy นี่หว่า
เหรออ๋อคอมิกบูอิจิชินชะนะ
นะอันดับ5
ที่สามมีให้โหวตปีนี้ด้วยอ่าฮะ
คากุระบาจิก็ได้อันดับ7ของปี 2024 นะครับ
โอ้โหเดียวนั่นละอันนี้เป็นอนิเมะละอ่าฮะ
นะ
อันดับเจ็ดเป็นอนิเมะ
โอเคแล้วก็ ไอวอไอสงครามโรงเรียนอนุบาลก็อันดับ 9ที่น่าสนใจคืออันดับไซเลนเนี่ยอยู่อันดับ10ของปี2024และไซเลนประกาศอนิเมะแล้ว
เดกาเทนวอร์ เออ อนิเมะด้วยเออ
นะ ผมก็เลยคิดว่ามันก็อาจจะมีความเป็นไปได้มั้งถ้าติด top 10